ขนมจีนยำผักเคลนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมายำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนอยากทานขนมจีน ยำขนมจีนใส่ผักเคลนะคะผักเคลที่ปลูกเอง ใบก็จะไม่เขียวเท่าไหร่นะคะอากาศร้อน จะเหลืองๆเขียวๆผสมกันไป จะยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็จะใส่ปลาทูครึ่งตัว จะใส่กับแหนมเห็ดหอมด้วยนะคะมีอะไรก็ใส่ไว้นะคะ ใส่พวกข้าวคั่วแล้วก็พริกป่น มีหัวหอมแล้วก็ มะนาว พริกสดซอย น้ำปลา น้ำตาล อย่างละ1 ช้อนชานะคะน้ำปลาน้ำตาล ลุยกันเลยนะคะ อันดับแรก ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ใส่พริก เราใส่พริกไปสักช้อน ใส่พริกช้อนหนึ่ง ก็ น้ำปลาร้า หนึ่ง น้ำปลาร้าสัก น้ำปลาร้า3 ช้อนนะคะ น้ำตาล ข้าวคั่ว ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ ก็ บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ มะนาวลูกเล็กนะคะใช้มะนาวไป2 ลูก คนเลยค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำปลาปลายช้อนนิดเดียว ขอแตะนิดนึงนะคะชิมรสนิดนึงนะคะ ขอชิมรสนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเส้น ประมาณ2 หยิบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คน หัวหอม หมูยอเห็ดหอมปลาทู แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ใบสะระแหน่ ผักเคล คนเลยจ้า เสร็จแล้วก็โรยพริกลงไปเลยนะคะพริกแห้ง พริกซอย คลุกเลยค่ะ ตักใส่จานชิมเลยนะคะตักใส่จานเลยจ้า หอมมาก ขนมจีนยำผักเคลนะคะ มากินยำขนมจีนใส่ผักเคลกันค่ะ ชิมนะคะ แซ่บขนาด คำใหญ่ๆเลยค่ะ ผักเคลมีประโยชน์นะคะ หามาปลูกหรือว่า หามาทานได้เลยค่ะ อร่อยมาก ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้บำรุงอะไร ใส่แต่ พวกปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ย ไส้เดือนนะคะมูลไส้เดือน จะทำคลิปลงทุกวันนะคะ ทำลงช่วงบ่ายๆหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆนะคะ แต่ไม่ได้ระบุเวลาค่ะ เพราะว่าต้องดูลูกด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Lek Channel ด้วยนะคะ อร่อยมาก แซ่บมากค่ะ แซ่บอีหลีแซ่บจริงๆ ผักเคลค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เริ่มเผ็ดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย